คนที่จิตไม่สงบมี8ประการคือข้อหนึ่งมีไม่พอจิตใจไม่สงบตะเกียกตะกายอย่างโน่นอย่างนี้มาก แล้วก็ไม่มีหลักทำงานไม่มีหลักทำงานไม่มีกฎเกณฑ์วิธีการ จึงกลายเป็นอย่างนั้นชัดเจนสองใช้เวลาว่างเกินไปขอฝากญาติโยมทุกคนนะถ้าลูกอยู่ว่างห่างผู้ใหญ่หลงทางได้ง่ายแน่อย่าใช้เวลาว่างเกินไปถ้าท่านทั้งหลายจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีอายุสูงเนี่ยก็ตามถ้าท่านปล่อยเฉยๆไม่มีงานทำจิตท่านจะไม่สงบถ้าท่านปลดเกษียณอายุรับราชการท่านจะว่าเวนะถ้าอายุมากเกินแก่ก็แล้วลูกไม่มาหาหลานไม่มาสู่ จะว่าเวตลอดกาลใช้เวลาว่างเกินไปเนี่ยจิตไม่สงบบอกสอนลูกสอนหลานอย่าให้อยู่ว่างให้เรียนหนังสือหางานทำไม่ได้ ถ้าไม่เรียนหนังสือหางานทำไปนั่งอยู่เฉยๆจิตมันตกจิตเหลวแหลกแตกลานไปสู่ที่หายนะกลายเป็นคนเลวไปก็ได้กลายเป็นคนร้ายไปก็ได้ไม่มีงานทำก็ไปติดยาเสพติดน่าจะเป็นเด็กน่าจะหากีฬาให้เล่นฟุตบอลให้เล่นเล่นกีฬาไปวัดจะควรจะเป็นลานวัดลานใจลานกีฬาให้ลูกหลาน ลานวัดและลานใจอย่างที่ งานปฏิบัติธรรมเรียกว่าลานใจ ลานวัดต้องสะอาดร่มรื่นลานใจก็มาปฏิบัติธรรมลานกีฬาเอาไว้ให้เด็กเล่นฟุตบอลในลานวัด ลานใจ รับรองไปรอดเด็กติดยาเสพติดไม่มีแน่มันมาเพลินอยู่งานขอฝากไว้เร็วๆเนี่ยจะมาไปที่ศาลเยาวชนจังหวัดราชบุรีมีต้อง700-800 คนติดยาเสพติดทั้งนั้นน่าเสียดายจะพูดตอนหลังให้ฟังจะแก้ปัญหาให้มาแล้วแล้วก็ไปเอาเงินไปทำบุญด้วยสร้างโรงเรียนในศาลเยาวชนเลย700 คนคนนครปฐมมากเหลือเกินเด็กที่11 ขวบติดยาเสพติดแล้วในศาลเยาวชนเนี่ยผู้พิพากษาหน้าศาลอารมณ์ดีอาตมาก็ไปให้ 20,000 เลยพวกราชบุรีก็ทำบุญต่างหาก 20,000 เป็น 40,000 ไม่ได้เอามาเลยให้ศาลแล้วแต่ผู้พิพากษาหน้าศาลใช้เนี่ยมันมีปัญหาเหลือเกินนะพ่อแม่รวยแท้ๆลูกมีปัญหายังก็เพราะไม่ใช่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แน่ชัดและชัดเจนสามถูกเบียดเบียนจิตใจท่านทั้งหลายเอ๋ย ถ้าท่านถูกเบียดเบียนจิตใจแล้วท่านจะไม่มีความสงบเลยสมาธิก็ไม่เกิดถ้าไม่ฝึกไว้ก่อนถูกเบียดเบียนจิตใจจะไปอยู่ในกลุ่มของคนเลวร้ายที่เบียดเบียนจิตใจเราเหมือนราชการผู้บังคับบัญชาเบียดเบียนจิตใจลูกน้องลูกน้องไม่เชื่อฟังท่านผู้บังคับบัญชาเลยก็หาความวุ่นวายตลอดไม่มีความสุขสนุกสบายแต่ประการใดไม่มีความสงบสี่อวัยวะไม่ตั้งอยู่ความปกติธาตุทั้งสี่ขาดไปธาตุใดธาตุหนึ่งขาดไปท่านจะไม่ปกติท่านจะไม่มีความสงบสุขชีวิตนี้จะไม่เข้าสู่จุดมุ่งหมายความสงบอันนั้นนะข้อห้าโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน3 วันดี4 วันไข้จิตท่านจะสงบไหมถ้าท่านมันไม่ฝึกถ้าไม่ปฏิบัติลานใจไม่ปฏิบัติกรรมฐานแล้วจะหาความสงบสุขไม่ได้เลยอโลคยาปรมาลาภาคนไหนมีโรคคนนั้นไม่มีลาภคนไหนไม่มีโรคคนนั้นต้องมีลาภมีโชคชัยชนะคือไม่ฆ่าสัตว์จิตเมตตาท่านจะมีโชคไม่มีโรคภัยไข้เจ็บน่าจะตีความตรงนี้ให้ชัด6ถูกสิ่งแวดล้อมดึงไปทางชั่วพาไปเมามัวในอบายมุขสถาบันครอบครัวก็เป็นสิ่งแวดล้อมของชีวิตของเด็กอันหนึ่งเหมือนกันเอาตัวไม่รอดแน่นอนออกมาชัดเจนมาก ปัญหาที่7ครอบครัวหาความสุขไม่ได้ทะเลาะกัน ตลอดเลยการไม่มีความสงบเลยสามีภรรยาไม่เข้าใจกันถ้ามีหลักธรรมการครองเรือนสามีเป็นผู้ปกครองดีไม่มีเรื่องในครอบครัวเลยนะภรรยาเป็นแม่บ้านการเรือนเคหศาสตร์แม่แบบแม่แผนแม่แปลนแม่บ้านการเรือนแม่เรือนสามน้ำสี่สร้างความดีในครอบครัวบ้านนั้นไม่มีปัญหาจะมีแต่ความสุขตลอดกาลบ้านนั้นจะไม่มีปัญหาแต่ประการใดอย่าสร้างปัญหาในครอบครัวเลยขอประทานโทษเป็นคณาจารย์ที่เป็นครูเด็กเรียบร้อยไม่การไม่ได้บางคนเรียบร้อยไหว้พระสวดมนต์บางคนเจอผู้หลักผู้เฒ่าผู้สูงอายุยกมือไหว้เลี่ยงทางขอประทานโทษเปิดภัยเขาทางไปอ่อนน้อมถ่อมตนปากหวานตัวอ่อนมือเป็นหงอนเด็กบางคนปากกล้าขาแข็งแมวเหนือใต้แต่ประการใดมาจากไหนสิ่งแวดล้อมมาจากพ่อแม่พ่อแม่บางบ้านเนี่ยชวนลูกสวดมนต์ไหว้พระหรือบางบ้านไม่ต้องชวนแม่สวดพ่อสวดลูกสวดเองตามโดยอัตโนมัติแม่แบบแม่แผนดีในบ้านนั้นบ้านนั้นบ้านแสนสุขเป็นบ้านพระอภัยมณีถ้าบ้านไหนมีมังยักษ์พระอภัยมณีไม่มีพระอภัยมณีหนีแน่นอนไม่อยู่ในบ้านยักษ์ยักษ์ในประเทศไทยมากมายเหลือเกินขอประทานโทษไม่ใช่ยักษ์มีเขี้ยวนะไม่ใช่ยักษ์ทศกัณฐ์นะมันยักษ์เอวยักษ์ไหล่ยักษ์เหนือยักษ์ใต้ยักษ์ยอกยักษ์ในยักษ์แบบนี้มีเยอะแยะยักษ์ยอกออกไปนอกบ้านถ้าเป็นยักษ์แบบนี้พระอภัยมณีไม่มีในบ้านนั้นไม่มีการให้อภัยไม่มีเมตตาปราณีรีเอื้อเฟื้อขาดเหลือกระดูกการในบ้านนั้นแน่นอนนี่ปัญหาครอบครัวครอบครัวไม่มีความสุขปัญหาที่8จิตไม่สงบ8มัวเมาอบายมุขคนที่มัวเมาอบายมุขนั้นไม่มีความสงบแน่นี่ปัญหาไม่เกิดขึ้นจริงๆอย่างนี้เราทั้งหลายเคยพบปัญหาอย่างนี้มาไหมนี่พฤตินัย แต่มาต้องประสบพบปัญหาเหล่านี้มาจึงแก้ไปแก้ปัญหาได้แล้วจะแก้ได้ต่อเมื่อเขาเชื่อฟังแต่เขาไม่เชื่อฟังเราแก้ไม่ได้เราบอกเขาเขาไม่ทำเขาก็ระยำอัปรีก็ไปตามหน้าที่ของเขาเขาไม่เชื่อฟังแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนยังไงเขาก็ไม่ปฏิบัติตามไหนเลยแล้วเขาจะไปได้มรรคได้ผลสมเหตุสมผลแล้วคงจะไม่มีโอกาสที่ดีได้แล้วปัญหามันก็เกิดขึ้นอย่างนี้